มาทำข้าวผัดกันนะคะ ข้าวผัดมีส่วนประกอบนะคะ แอปเปิ้ล หมู กุนเชียงนะคะ ไข่ แครอท ข้าว แล้วก็ซอสนะคะ ซอสน้ำมันหอย ขั้นแรกเราเอาเนยใส่กระทะเลยนะ เนยใส่กระทะ เราใส่ไข่ไปเลยนะคะ ใส่ไข่ ตีให้ไข่แตกนะ ให้สุก อ่า เราทำไข่ให้สุกก่อนนะคะ ช่วงไข่สุกนี้เราสามารถใส่กุนเชียงใส่หมูลงไปเลย ใส่กุนเชียงใส่หมูเลยนะคะ เติมเนยได้เลยนะคะ นี่เลย แล้วเราใส่หัวหอมเลยนะคะ หัวหอม ใส่หัวหอมลงไปได้เลยนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพ ตรงนี้เราใส่ผักที่เราเตรียมไว้เลยนะคะแครอทเพื่อให้สุก อ่า เราจะทำผักทั้งหลาย อาหารสุขภาพนะวันนี้ แอปเปิลด้วย แอปเปิลนี่อร่อยมากเลยนะคะ ผัดข้าวอร่อยมาก นี่นะคะ แครอทก็จะมีสีสัน ผัดจนผัก สลบเลยนะคะ ผักสลบเริ่มจะสุก เราเติมข้าวเปล่าที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ ข้าวจะน้อยกว่าผักนะ สุขภาพเราทานผักให้มาก ทานผักและทานโปรตีนนะคะ ไม่มากข้าวน้อยๆไม่เป็นไร ตอนนี้เราใส่ผงปรุงรสที่เราเตรียมเลยนะ แล้วน้ำมันหอยที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ เราคนให้เข้ากัน ผัดได้แล้วนะตักเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะ